บอกเลยว่ารองเท้า Metaspeed แปด แล้วก็ Metaspeed Sky เนี่ยเพิ่งคว้ารางวัลนะครับ World Major Marathon นะครับก็คือรายการปารีสมาเลยนะครับสำหรับความแตกต่างระหว่าง สอง คู่นี้ครับก็คือคู่ Sky แล้วก็คู่ เอท เนี่ยจะเรียกได้ว่าแตกต่างกันที่นี่เลยครับการวางคาร์บอนนะฮะจะเห็นได้ว่าถ้าดูง่ายๆเลยครับดูจากแถบสีนะฮะเห็นไหมครับว่าสีเหลืองกับสีดำเนี่ยตัว Sky เนี่ยจะมีความแบบสีเนี่ยจะเท่าเท่ากันแต่พอไปที่ตัว เอท จะเห็นไหมครับว่าสีเหลืองเนี่ยจะน้อยกว่าสีดำเพราะอะไรเดี๋ยวคราวนี้อาจจะมาเล่าให้ฟังนะครับอ่ะสำหรับตัว Sky นะครับการวางคาร์บอนให้ห่างพื้นนะครับแล้วก็ชิดเท้าผู้สวมใส่เนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเน้นไปทาง stride length stride length ก็คือการก้าวระยะก้าวนั่นเองนะครับว่ายิ่งก้าวไกลเนี่ยตัวนี้จะทำให้แบบเอ้ยรู้สึกวิ่งแล้วสนุกมากขึ้นแล้วก็ตัวนี้ ใครที่แบบเอ้ยเน้น cadence หรือว่ารอบขานะครับว่าแบบเอ้ยรอบขาจะจัดเนี่ยก็มาที่ตัวนี้เลยเอทนั่นเองนะครับสำหรับการวางคาร์บอนที่แบบชิดพื้นมากเนี่ยจะทำให้การตอบสนองคือแบบสมมุติเราวิ่งปุ๊บ ตบเท้าที่พื้นเราเด้งออกเนี่ยคาร์บอนตัวนี้มันจะส่งแรงแล้วก็มีเขาเรียกว่า response มี action ที่แบบดีกว่าตัว Sky Supersports สวัสดีครับ มาพบกับอาร์ตอีกแล้วนะครับในช่วง Supersports Review นะครับบอกเลยว่าวันนี้นะฮะมากับรองเท้าสีสันร้อนแรงนะครับรับกับหน้าร้อนประเทศไทยเลยนะฮะก็คือนี่เลยรองเท้าวิ่งนะครับจาก ASICS นะครับก็คือมีด้วยกันสองรุ่นนะครับ ASICS Metaspeed Sky ASICS Metaspeed แปด นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายครับ ASICS Superblast นะครับบอกเลยว่ารองเท้าจาก ASICS แพ็คนี้เนี่ยสองตัวนี้นะครับ Metaspeed แปด แล้วก็ Metaspeed Sky เนี่ยเพิ่งคว้ารางวัลนะครับ World Major Marathon นะครับก็คือรายการปารีสมาเลยนะครับสำหรับความแตกต่างระหว่างสองคู่นี้ครับก็คือคู่ Sky แล้วก็คู่ เอท เนี่ยจะเรียกได้ว่าแตกต่างกันที่นี่เลยครับการวางคาร์บอนนะฮะจะเห็นได้ว่าถ้าดูง่ายๆเลยครับดูจากแถบสีนะฮะเห็นไหมว่าว่าสีเหลืองกับสีดำเนี่ยตัว Sky เนี่ยจะมีความแบบสีเนี่ยจะเท่าเท่ากันแต่พอไปที่ตัว เอท จะเห็นไหมครับว่าสีเหลืองเนี่ยจะน้อยกว่าสีดำตัวนี้มันเหมือนเป็นการเอาโฟมสองชั้นเนี่ยมาประกบกันแล้วก็คั่นด้วยแผ่นคาร์บอนนะครับก็จะมีการชิดพื้นนะฮะที่แตกต่างกันนะครับความสูงของคาร์บอนเนาะอันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราเข้าไปเจาะลึกรายละเอียดกันอีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะคราวนี้นะครับเรามาเจาะลึกกันนะครับว่าสองคู่นี้เนี่ย upper เนี่ยเป็นอะไรแล้วก็ส่วนประกอบแต่ละอย่างเป็นอะไรครับ upper สองตัวนี้นะครับก็จะเหมือนกันนะครับแล้วก็ใช้ชื่อว่า Motion Wrap สองจุดศูนย์ นะครับคือ upper เนี่ยรู้สึกว่านุ่มมากนะครับแล้วก็ตัวด้านข้างเนี่ยจะมีการถักทอที่หนาแน่นกว่าส่วนบริเวณ toe box แล้วก็ใต้บริเวณรูรอยเชือกตัวเนี้ยจะค่อนข้างโปร่งโล่งสบายทำให้น้ำหนักของรองเท้าเนี่ยเบาลงด้วยนะครับแล้วก็ระบายอากาศได้ดีนะครับไม่ร้อนเท้านั่นเองแล้วก็บริเวณเกาะหุ้มส้นก็ยังมีอยู่นะครับแต่ว่ารู้สึกจะบางช่วยลดน้ำหนักของรองเท้าแล้วก็ช่วย support ส้นเท้าของนักวิ่งด้วยอ่ะเดี๋ยวคราวนี้เรามาดู midsole กันนะครับ midsole เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้เลยสำหรับ Sky เนี่ยจะใช้โฟมที่ชื่อว่า FlyteFoam Turbo Plus นะครับตัวนี้เนี่ยจะใช้โฟมที่เรียกได้ว่าโฟมที่นุ่มเบาแล้วก็เด้งนะครับเรียกได้ว่าดีที่สุดของทาง ASICS กันเลยทีเดียวนะแล้วก็การวางชั้นของคาร์บอนจะเห็นไหมครับว่าตัวนี้เนี่ยจะวางค่อนข้างห่างกับพื้น นะครับหรือว่าชิดกับเท้าของผู้สวมใส่มาก ซึ่งจะแตกต่างกับตัวนี้ตัว Edge นะครับ ซึ่งตัว Edge เนี่ยการวางคาร์บอนนะฮะจะเรียกได้ว่าไม่เหมือนกันนะให้ดูง่ายๆนี่ การวางคาร์บอนตัวนี้จะชิดพื้นมากกว่า ชิดพื้นก็คือคาร์บอนเนี่ยจะอยู่ใกล้พื้นนะครับ แล้วก็ห่างจากเท้าผู้สวมใส่ ถ้าสังเกตใกล้ๆเนี่ยจะมีจะเห็นได้ว่าเป็นรอยเอ่อเขาเรียกว่ารอยตะเข็บเนาะเป็นการอัดของพื้นโฟม สอง ชั้นนะครับ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นคาร์บอน ความนุ่มนวลเนี่ยก็จะต่างกัน เพราะอะไรเดี๋ยวคราวนี้อาจจะมาเล่าให้ฟังนะครับอ่ะสำหรับตัว Sky นะครับ การวางคาร์บอนให้ห่างพื้นนะครับ แล้วก็ชิดเท้าผู้สวมใส่เนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะเน้นไปทาง stride length stride length ก็คือการก้าวระยะก้าวนั่นเองนะครับว่ายิ่งก้าวไกลเนี่ยตัวนี้จะทำให้แบบเอ้ยรู้สึกวิ่งแล้วสนุกมากขึ้นนะครับ เหมาะกับคนที่มีระยะก้าวที่ไกลนะครับ ก็แนะนำให้เป็นตัวนี้เลย Sky นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ใครที่แบบเอ้ยเน้น cadence หรือว่ารอบขานะครับว่าแบบเอ้ยรอบขาจะจัดเนี่ยก็มาที่ตัวนี้เลย Edge นั่นเองนะครับสำหรับการวางคาร์บอนที่แบบชิดพื้นมากเนี่ยจะทำให้การตอบสนองคือแบบสมมุติเราวิ่งปุ๊บตบเท้าที่พื้นเราเด้งออกเนี่ยคาร์บอนตัวนี้มันจะส่งแรงแล้วก็มีเขาเรียกว่า response มี action ที่แบบดีกว่าตัว Sky แล้วก็ข้อแตกต่างอีกจุดหนึ่งของ midsole ระหว่าง สอง ตัวนี้นะครับ ระหว่าง Sky แล้วก็ Edge เนี่ยก็คือความกว้างของ midsole นะครับอ่ะให้อาร์ตให้ดูนี่เลยเห็นไหมช่วงหน้านี่ช่วงบริเวณกลางเท้าเนี่ย midsole เนี่ยจะเห็นได้ว่าเอ้ยมีความบวมตัวนี้อ่ะขออนุญาตใช้คำว่าบวมแล้วกันนี่ถ้าเทียบกันเห็นไหมอ่ะให้กล้องดูตรงๆเห็นไหมว่า ช่วงนี้จะบวมกว่า อันนี้จะแคบกว่าเห็นไหมครับ รู้สึกไหม เนี่ยให้ดู สำหรับโฟมตัวนี้รู้สึกว่าเอ้ยมันดูใหญ่กว่าเนี่ยเพราะว่าการวิ่งแบบว่าก้าวยาวๆอะครับมันก็เหมือนการกระโดดแบบก้าวไปไกลๆเนี่ยมันจะมีแรงกระแทกที่เข้ามาทำกับพื้นแล้วก็ตัวคนนะครับเขาก็เลยออกแบบว่าให้โฟมตัวนี้มันต้องหนาต้องนุ่มต้องเด้งพอแบบก้าวไปเลยปึ้มเนี่ยโฟมเนี่ยรับก็เลยทำให้แบบเอ้ยรู้สึกว่าโฟมตัวนี้จะใหญ่กว่าตัว Edge นั่นเองนะฮะเห็นไหมครับว่ามันจะรู้สึกกว้างกว่าบริเวณหน้าเท้าเนาะคราวนี้เห็นไหมมาดูตัว Edge Edge เนี่ยจะแคบกว่าจะรู้สึกว่าเอ้ยมันแคบกว่าแต่ตัวนี้เนี่ยเวลา feel ของตอนใส่เนี่ยจะรู้สึกว่ามันแน่นมันมั่นคงกว่าตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะเน้นรอบขาคือถ้าสมมติเราวิ่งแล้วแบบเอ้ยรอบขามันแบบจัดๆเนี่ยแล้วเจอรองเท้าที่มันเด้งๆยวบๆอ่ะมันจะรู้สึกว่าการตอบสนองมันจะลดน้อยลงเพราะฉะนั้นตัวนี้จะให้ความแบบ stiff ให้ความแบบเอ้ยแน่นวิ่งแล้วโป๊ะโป๊ะก้าวไปแต่ละก้าวเนี่ยมั่นคงกว่าคราวนี้เรามาดูที่เอาโซครับนี่เห็นไหมสีไม่เหมือนกันนะครับอันนี้เลย นี่ตัว Sky นะจะเป็นสีส้มนะครับแล้วก็ตัว Edge เนี่ยจะเป็นสีดำซึ่งเทคโนโลยีที่ใช้นะครับเหมือนกันเลยคือ ASICS Grip นะครับเรียกได้ว่าเป็นยางลิขสิทธิ์จากทาง ASICS ที่หนึบเหนียวเลยทนเบาด้วยนะครับแล้วก็ยึดเกาะได้ดีนะครับแล้วก็มาต่อกันอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับก็คือนี่เลย ASICS Super Blast นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเหมาะกับแบบว่าใครที่กำลังมองหารองเท้าไว้ซ้อมนะครับวิ่งระยะใกล้วิ่งระยะไกลวิ่งได้หมดเลยเบาๆนุ่มๆเด้งๆนะครับก็ Upper ก็เป็น Engineer Made นะครับสำหรับ midsole นะครับก็จะใช้ สอง โฟมนะครับ ก็คือ FlyteFoam Blast Plus แล้วก็ FlyteFoam Blast Turbo นะครับ แล้วก็พื้น Outsole นี่เป็น เอ เอช เอ อาร์ Plus นะครับ ก็หนึบมาก แล้วก็ตัวนี้ไม่มีคาร์บอนนะครับ สรุปกันเลยนะครับสำหรับตัว ASICS Metaspeed Sky นะครับ แล้วก็ ASICS Metaspeed Edge นะครับแพ็คปารีสนะ พูดถึง Sky ก่อนนะครับ สรุปคือ Sky เนี่ยเหมาะกับวิ่งมาราธอนเลย สี่สิบสอง กิโล หรือใครที่ชอบวิ่งก้าวยาวๆนะครับ เน้นก้าวยาวก็มาตัวนี้เลยมา Sky นะ แต่ถ้าใครแบบเอ้ยชอบก้าวสั้นๆ แต่ว่าเน้นรอบขานะครับ รอบขาจะจัดเลยก็ไปตัวนี้เลยครับ ASICS Metaspeed แปด แล้วก็ตัวน้องเล็กนะครับ Super Blast นะครับ ใครที่แบบว่าหารองเท้าซ้อมวิ่งนะครับ long run วิ่งใกล้วิ่งไกลนะครับ นุ่มๆ แล้วก็เล่นวิ่ง tempo ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยสำหรับราคา ASICS Metaspeed แปด Metaspeed Sky Paris นะครับ จะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับทุกบาทที่จ่ายไปแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวน้องเล็กครับ Super Blast เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นครับ ใส่ซ้อมใส่วิ่งใส่ทำอะไรก็ได้ ตัวนี้คุ้มมากสำหรับวันนี้นะครับอาร์ตก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ฝากช่อง YouTube ครับ YouTube Supersports นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับ เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆจากทาง Supersports สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ